เดวิล
โหลดโหลดโหลด
โอเมต้าเหรอที่อะไรที่
ไปซีดีเคซีดีเคซีดีเค
ซีดีเค ซีดีเคโอเมต้าซีดีเคโอเมต้าเอ่อ
ที่
ไอคิวไอดีวิทเนี่ยเหมือนเหมือนจะคนเหมือนจะไม่มีคนหรือเปล่าหรือจะคนน้อยไม่ไม่มั่นใจนะ
โหเราเจอหนักอีกอะ
อ่ะหนักหนักหนักนะครับไม่ประมาทนะ
เดบิวนี่คนเยอะนะฮะ
ไม่ประมาทนะครับหนักนะครับน้องน้องกรอ่ามันเป็นต่างชาติเนาะบอสมันจะไวกว่าเรานิดนึง เดี๋ยวซินดิเคตบวกเลยนะวันนี้บวกบวกเลย
เราเจอสีม่วง ที่
อ่าเราเราเราเจอเกาะบอสของไอ้นี่
เมต้า
ของโอเมต้านะครับเราอยู่เกาะบอสล่างนะเราอยู่สีเขียวนะเราจะชนเกาะบอสล่างกับโอเมต้านะครับเกาะบอสบนเป็นซีดีเคนะครับซีดีเคจะค่อนข้างฟรีนะ น้องกรลาดลาดบอสเกาะบอสบนนะครับทีมโค้ชช่วยกันลาดบอสนะครับทุกคนนะช่วยกันลาดบอสนะครับ เตรียมตัวนะครับกดยาแล้วเตรียมตัวเข้าปะทะโอเมต้านะ ตอนนี้เก้าสิบเจ็ดรวมทหาร มาครับกดยาให้พร้อมนะครับ เล่นให้มันเล่นให้สนุกวันนี้ ค่อนข้างหนักค่อนข้างหนักน่าจะสนุกหน่อยอีกยี่สิบกว่าวินาที เดี๋ยวจะเล่นแผน แผนแผนจบเร็วก่อนนะถ้าได้นะครับชนเกาะบอสขึ้นบนหมดเลยนะครับอาศัยจำนวนนะเคลียร์ด้านบนแล้วก็จายลงเคลียร์ทางด้านทางด้านล่างนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการลากบอสนะครับเคลียร์เขาให้ไวนะ เราชนบอสสู้ได้นะรวมตรงกลางแล้วค่อยปะทะนะครับ กดขึ้นสัตว์ขี่ครับกดเค้กวิ่งเร็วครับไปลงครับ ไปเกาะบอสนะเดี๋ยวซ้ายเนอร์เดี๋ยวซ้ายเนอร์เดี๋ยวค่อยเดินไปพร้อมๆกันนะครับขึ้นบนนะครับเตรียมตัวนะครับให้สัญญาณ buff นะสามสองหนึ่งปะทะครับ ปะทะครับ
เฮ้ยโอเมต้ามันก็
โอเมต้าวิ่งล่างครับโอเมต้าวิ่งล่างใครที่ไปถึงถึงประตูฝั่งตรงข้ามแล้วปิดปิดหลังเลยครับปิดหลังเลย ใครที่ถึงประตูฝั่งตรงข้ามแล้วปิดหลังเลย
เยอะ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 
ที่ คนที่ยังไม่ถึงก็โอเมต้าวิ่งล่างนะโอเมต้าวิ่งล่าง โอเมต้าวิ่งล่างนะครับเราสู้ได้เราสู้ได้เราสู้ได้ โอเมต้าก็แค่ชื่อนะตอนนี้นะ
ซินดิเคตเยอะนะครับ
ช่วยกันเตะนะครับช่วยกันเตะนะช่วยกันเตะนะเคลียร์โอเมต้าหน่อยด้านล่างเยอะแล้วก็ไปปิดไปไปปิดทางขึ้นเขานะครับไปปิดทางขึ้นเขากระจายกระจายตัวจนถึงบอสนะครับ ปิดทางขึ้นเขาครับปิดทางขึ้นเขาบอสจะเกิดนะครับบอสจะเกิดนะเตรียมตัวลาสบอสนะกดที่
วิ สิบวิครับ
auto ไอ้กดที่ปุ่มโจมตีนะครับเตรียมตัวหาบอสนะเตรียมตัวจิ้มบอสนะ เตรียมตัวจิ้มบอสนะบอสบอสข้างบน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  ข้างบนฮู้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 
ได้ได้ได้
เราได้เราได้เราได้โอเคดันดันดันปิดดันดันเคลียร์โอเมต้าในในนี้ให้หมดก่อน เคลียร์เคลียร์โอเมต้าให้หมด เคลียร์โอเมต้าให้หมดแล้วปิดปากทางไว้ปิดปากทางไว้อย่าพึ่งไหลนะครับอย่าพึ่งไหลนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่นเล่นแผนจบจบเร็วนะครับ เดี๋ยว พอเรามันเริ่มนับถอยหลังน่ะหัวตี้ก็วิ่งไปประจำจุดนะครับคนที่ไม่ใช่หัวตี้นะครับปิดปากปิดปากทางไว้ปิดปากมันไว้แต่ไม่ต้องไหลนะเพราะถ้าคุณไหลอ่ะมันมันมันอาจจะไปตายได้นะครับ มันอาจจะไปตายแล้วเขาจะทะลุขึ้นมาได้นะ ปิดไว้ก่อนนะครับปิดไว้ก่อน ค่อยๆดันลงมาที่บันได
พี่ก้าวไม้หนึ่งนะ
ค่อยๆดันลงมาที่บันไดครับค่อยๆดันลงมาที่บันไดเดี๋ยวเราจะส่งทีมโค้ชข้ามฟากไปจะได้วิ่งง่ายๆค่อยๆ
นะ
พี่ก้าวรอ
ดันลงมาที่ปากปากทางครับปากทาง ปากทางปากทางปากทางของของโอเมต้าครับอ่ะหัวตี้วิ่งวิ่งเข้าประจำจุดเลยครับหัวตี้วิ่งเข้าประจำจุดเลยหัวตี้วิ่งเข้าประจำจุดเลย
พี่ก้าวเสากลางนะ
อ่า
เอช หนึ่ง เอช สอง จี หก ที่ตายแล้วนะครับ เอช หนึ่ง เอช สอง จี หก ที่ตายแล้วไปที่ หินนะครับคนที่ยังไม่ถูกเรียกให้ปิดหน้าบ้านไว้ก่อนนะครับส่งเพื่อนนะส่งเพื่อน ส่งเพื่อนส่งเพื่อนแล้วรอแล้วรอเพื่อนเรียก เรียกในวิธีที่สิบห้านะครับหัวตี้ที่ที่ไปถึงแล้วกดมุดไว้ก่อนนะมุดไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งโผล่นะ เราจะต้องชิงโอกาสให้ได้นะครับชิงโอกาสให้ได้ คนปิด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 ปากโอโอเมต้าไว้ก่อนปิดปากโอเมต้าไว้ก่อนเอามืออุดปากมันไว้ก่อน
เสาไกลเยอะนะครับ
เปิดเลย เสาไกล
เสาไกลเยอะนะ
เสาไกลโอเมต้าใช่ไหมโอเค
เสา
อ่ะกดครับกดครับกดยาเรียกกดยาเรียก
เสากลางมีสองตี้ครับ
กดยาเรียกทุกคนเข้าจุดเลยครับกดยาเรียกทุกคนเข้าจุดเลย
เรียกไม่ได้
กด ยาเรียกทุกคนเข้าคนเข้าเลย เตรียมตัว กดยาเรียกทุกคนเข้าจุดเลย
โอเมต้า ทีหินแล้วทีนี้
เราโหลดสามเสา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 
ตรงไหนตรงไหนแรงไม่ไหวบอกตรงไหนแรงไม่ไหวบอก
เราโหลดสามเสาเราโหลดสามเสา ที่ไหนไม่ไหวบอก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  เขตแตกหินดีดีวิสแตกทีดีเคตได้บอสตัวที่สอง เรากำลังหาบอสเรากำลังหาบอสสามเสาสามเสาส่งสัญญาณด้วย
ตรงไหนโหลดช้าเสา
ส่งสัญญาณ
กลางโหลดจะเสร็จแล้วครับ
ช้าโหลดไหนวะเนี่ย
กลางโหลดเสร็จครับ
กลางเสร็จกลางเสร็จ
เสาใกล้ใกล้แล้ว ร้อย อย่างหายไปดีพี่ลุงอ่ะ
ทำไมมันง่ายจัง
เรียบร้อย เรียบร้อยไปถึงกับพี่ลุงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยลีดหลุดแล้วพี่ลูก
หลุดอีกแล้วใช่ไหม โอเคสวยครับ เอ่อเมื่อกี้